กรุงเทพมหานครตำรวจแถลงข่าวการขยายผลโต๊ะม้าเถื่อนเปิดรับแทงพนันนอกสนามม้าบอกว่าเป็นเครือข่ายเจดาววัดยวน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีอัมพลบัวรับพรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญวงศ์รองผู้บัญชาการสกบในฐานะรองหัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามการลักลอบการเล่นพนันแข่งม้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมนางโสภาบุญตามส่งหรือว่าเจดาววัดยวนและกลุ่มเครือข่ายลักลอบเล่นการพนันทายผลการแข่งม้าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้ทำการจับกุมนางโสภาหรือว่าเจดาววัดยวนผู้นี้ซึ่งเป็นเจ้ามือรับแทงพนันทายผลการแข่งขันม้าสเต็ปพร้อมของกลางมีโพยรับแทงและรายชื่อผู้แทงพนันอีก ห้าสิบเก้า รายเวลาต่อมาทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนก็ได้ขยายผลทำการออกหมายเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีรายชื่ออยู่ในโพยของกลางเพิ่มอีกห้ารายเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่จากการสอบปากคำทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาลักลอบเล่นการพนันทายผลแข่งม้าม้าสเต็ปพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก่อนที่จะส่งให้สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งดำเนินการตามกฎหมายทางด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานก็กล่าวว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการดังกล่าวขึ้นมาทำให้การลักลอบเล่นการพนันโต๊เถื่อนลดน้อยลงไปมากการบังคับใช้กฎหมายทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นชั้น ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ก็ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นมากก็ต้องขอชื่นชมและให้กำลังใจซึ่งสนามต่อไปสนามราชกรีฑาสโมสรหรือว่าสนามม้าปทุมวันก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งต่อไป
วันนี้ก็ต้องฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์เยอะๆนะครับในการ จัดให้มีการลักลอบเล่นการพนันต่างๆเหล่านี้นะครับชุดปราบปรามสนามม้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะครับนะจะไล่สืบสวนติดตามจับกุมไม่ว่าท่านอยู่ที่ที่ไหนก็ตามใช้อินเทอร์เน็ตตรงไหนก็ตามนะครับนะเราจะตรวจสอบและจับกุมดำเนินคดีให้หมดนะครับ
ก็มาถึงพวกเรานะครับวันนี้อยู่ด้านนอกก็เรียกว่าเป็น เป็นม้าสเต็ปอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ทางออนไลน์ แต่ก็ยังมีอีกหลายวงที่ทางออนไลน์ท่านท่าน ท่านรองกิจกิจกรเนี่ยฮะก็ได้สั่งดำเนินการเดี๋ยวผมจะให้ชี้แจงแล้วก็เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะใช้กฎหมายปปงและมาตรการในการยึดทรัพย์ เพราะฉะนั้นใครอย่าคิดว่า ไปเล่นทางออนไลน์แล้วแล้วจะไม่ต้องไปแอบเล่นตามวัดยวนตามอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายนะครับก็อยากจะ ให้พวกเราดำเนินการในสองส่วนด้วยกันนะครับมาตรการแรกก็เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีอาญานะครับนอกจากที่เราจะดำเนินคดีอาญาเกี่ยวกับเรื่องความผิดตามกฎหมายการพนันแล้วนะครับกรณีที่ว่าพบว่ามีการจัดให้มีการเล่นหรือเจ้ามือ
ก็ถึงวันศุกร์
นะครับที่มีมูลค่าการเล่นเกินห้าล้าน
พี่ก็ต้องไปตามอีกพี่เจ็บใจหรือเปล่าไม่ได้แต่ว่า
นะครับ หรือว่าที่มีการเล่นจัดให้มีการเล่นเป็นลักษณะออนไลน์
ทางคณะกรรมการแล้วเดี๋ยวก็ว่าไปตามลำดับที่เราคุยกัน
โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด
อันนี้สั่งเพิ่มโทษแต่ว่าสั่งก็บอกว่า
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดมูลฐาน นะครับถ้าเกิดว่าเข้าเป็นความผิดมูลฐานก็จะใช้มาตรการที่สองคือมาตรการทางแพ่ง
มันยกเพราะว่ามัน โทษที่ลงอาญาที่เรามันรอรอลง
นะครับถ้าเกิดว่าเราพบว่า
เราเพิ่มไม่ได้แต่พี่ไปถามพี่สั่งให้
มีทรัพย์ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
เดี๋ยวก็พี่สั่ง
นะครับแล้วก็ทรัพย์นั้นอาจจะ
เราจะได้ไป
มีเหตุเชื่อว่าอาจจะมีการยักย้ายถ่ายเทซ่อนเร้นหรือปกปิด
ไม่งั้นเดี๋ยวเราสั่งเพิ่มโทษไปไม่มี
ไปที่ไหนก็ตามนะครับก็
ใช้มาตรการ
ก็คงจะต้องใช้อาญาฟอกเงินเข้ามาจับ เพราะฉะนั้นขอให้ชุดปฏิบัติการแต่ละชุดนะครับไปตรวจสอบเหมือนอย่างที่ชุดปฏิบัติการที่สองก็ทำเป็นลักษณะเครือข่ายมาแล้ว นะครับซึ่งในเบื้องต้นเชื่อว่าอาจจะมีการเข้าข่ายความผิดมูลฐาน